คลิปนี้นะขอเอามาอัดให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่กำลังจะไปฉีดหน้าแบบไม่ได้มาตรฐานหรือเอาง่ายๆฉีดหน้ากับหมอกระเป๋า
สำหรับเคสของคุณณัฐ nisamanee นะครับที่มีข่าวนะครับเช้านี้ก็คือว่าไปผ่าตัดตัวหนองนะครับที่บริเวณตรงกระพุ้งแก้มนะครับซึ่งเคสเนี้ยนะครับก็คือคุณณัฐเคยไปฉีดสารแปลกปลอมกับคุณหมอกระเป๋านะครับอย่างที่หมอเคยบอกไปนะครับว่าการฉีดสารแปลกปลอมเนี่ยช่วงแรกเนี่ยฉีดไปอาจจะดูสวยงามนะครับไม่มีปัญหาอะไรพวกนี้พอทิ้งไปนานๆเข้าเนี่ยเหมือนสักวันหนึ่งเราจะต้องเอาออกนั่นเองนะครับเป็นเหมือนระเบิดเวลาที่รอการปะทุนั่นเองซึ่งเวลาปะทุเนี่ยมันก็จะอย่างที่เห็นนะฮะก็คืออาจจะเริ่มปวดๆเจ็บๆบริเวณตรงตำแหน่งที่เราฉีดไปนั่นเองจากนั้นก็มีการอักเสบเกิดขึ้นนะครับอย่างคุณนัทเนี่ยก็เป็นความโชคดีในความโชคร้ายประมาณนั้นก็คือว่าพอมันปะทุเนี่ยเขารักษาได้ทันท่วงทีนะครับหมอก็เดรนออกได้ประมาณ 30 ซีซีเลยนะฮะคือพวกนี้ก็น่ากลัวนะฮะอาจจะติดเชื้อแล้วก็อันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับสำหรับเคสเนี้ยก็ถ้าใครนะครับที่มีเป็น case study เหมือนกับคุณนัท nisamanee เนี่ยหมอแนะนำว่าต้องรีบรักษาหมอก็อยากจะฝากไว้นะครับว่าสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะทำหัตถการเกี่ยวกับใบหน้าไม่ว่าจะเป็นการฉีดหรือว่าทำหัตถการอื่นๆนะครับยังไงนะครับหมอก็จะฝากให้ทุกคนนะครับก่อนที่จะใช้บริการนะครับทำหัตถการใดๆนะครับก็เช็คในตัวของคลินิกนะครับหรือสถานเสริมความงามเนี่ยมีเลขจดทะเบียนนะครับได้รับมาตรฐาน 2 คือตัวแพทย์เป็นแพทย์จริงหรือเปล่าอีกอันนึงคือตัว Product หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เราจะใช้บนใบหน้าของเราเนี่ยก็ต้องผ่านมาตรฐานด้วยเช่นกันสามารถเช็คได้นะครับยังไงก็เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับหมอฝากไว้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะครับหมอก็จะฝากนะครับเป็นกำลังใจให้คุณณัฐ nisamanee นะครับให้หายไวๆด้วยนะครับ
คนที่แบบอยากฉีดหน้าอยากสวยอ่ะขอร้องเลยเลือกทำที่ที่ปลอดภัยเถอะเพราะนะไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับใครอีกเลยอ่ะ